สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในพระคัมภีร์กิจการบทที่หนึ่งข้อสิบห้าถึงยี่สิบสองนะครับผมให้หัวข้อในวันนี้ว่าชีวิตที่เข้าใจพระดำรัสพระคัมภีร์ได้บันทึกบอกว่าคราวนั้นเปโตรได้ยืนขึ้นท่ามกลางพี่น้องทั้งหลายที่ประชุมอยู่รวมทั้งสิ้นประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบคนและกล่าวว่าดูก่อนพี่น้องทั้งหลายจำเป็นจะต้องสำเร็จตามพระคัมภีร์ซึ่งพระวิญญาณได้ตรัสไว้โดยพระโอษฐ์ของดาวิดด้วยเรื่องยูดาสซึ่งเป็นผู้นำทางคนที่ไปจับพระเยซูเพราะเขานับยูดาสเข้าในพวกเราและได้รับส่วนในภารกิจนี้ฝ่ายผู้นี้ได้เอาบำเหน็จและการผิดของตนไปซื้อที่ดินและล้มขมำลงแตกกลางตัวไส้พุงทะลักออกมาหมดเหตุการณ์นี้คนทั้งปวงที่อยู่ในเยรูซาเล็มก็รู้เขาจึงเรียกที่ดินแปลงนั้นว่าเอลเคลดามาแปลว่านาเลือดด้วยมีคำเขียนในพระคำสดุดีว่าขอให้ที่อยู่ของเขาร้างเปล่าและอย่าให้มีผู้ใดอยู่ที่นั่นและขอให้ผู้หนึ่งมายึดตำแหน่งของเขาในพระคัมภีร์ในตอนนี้เนี่ยนะครับสังเกตว่าเมื่อพวกเขาเข้าใจพระดำรัสของพระเจ้าเข้าใจเรื่องอะไรครับจะสังเกตว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับเมื่อสาวกฟังอะไรก็ตามเขาจะฟังแบบผิวเผินมากแต่ตอนนี้เมื่อเขาได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าพระวิญญาณคอยนำเขาจะมีความเข้าใจเมื่อเขาเข้าใจแล้วเนี่ยนะครับอ่านพระคัมภีร์เขาก็อยากจะให้เป็นไปจริงไปตามนั้นเขามีชีวิตของเขาแสดงออกถึงสามประการด้วยกันในการเข้าใจพระดำรัสหนึ่งก็คือเขาจุดยืนอยู่บนพระวจนะคนที่เข้าใจพระดำรัสของพระเจ้าหรือเข้าใจพระวจนะจุดยืนต้องอยู่บนพระวจนะในเรื่องราวต่างๆพระคัมภีร์กำลังบอกอะไรกับเราเมื่อก่อนสาวกคิดแบบเด็กใคร่ครวญหาเหตุผลเด็กอย่างเด็กก็ก็เลยมองอะไรในพระคำของพระเจ้าไม่ชัดเจนดังนั้นเองนะครับเมื่อเราเติบโตขึ้น ขอให้เรามีมุมมองต่อพระวจนะอย่างผู้ใหญ่มากขึ้นครับเหมือนพระคัมภีร์หนึ่งโครินธ์บทสิบสามข้อสิบเอ็ดนะครับเมื่อเป็นเด็กก็คิดอย่างเด็กแต่เมื่อเป็นผู้ใหญ่ก็เลิกกันอย่างเด็กเสียเด็กๆก็คิดถึงแต่ตัวเองแต่เมื่อเป็นผู้ใหญ่จะมองถึงเหตุผลคืออะไรและสุดท้ายมันจะเป็นผลอย่างไรนั่นคือประการที่หนึ่งครับจุดยืนต้องอยู่บนพระวจนะพวกเขาอ่านพระคัมภีร์แล้วรู้ว่าจะต้องมีคนมาแทนยูดาสประการที่สองครับพออ่านเสร็จแล้วเปโตรเข้าใจอัครทูตเข้าใจแต่มีอีกเป็นร้อยคนที่ยังอาจจะยังไม่เข้าใจเขาก็ยืนขึ้นและท่านก็อธิบายนะครับคนเดียวอธิบายไม่ใช่หลายคนอธิบายมีคนเดียวอธิบายอธิบายเพื่ออะไรครับทุกคนจะได้เข้าใจ ทำไมต้องอธิบายคนเดียวครับเพราะว่าแน่นอนถ้ายี่สิบคนพูดความวุ่นวายก็จะเกิดขึ้นขณะที่อธิบายนั้นปรากฏว่าทุกคนก็เข้าใจครับโดยการที่ท่านได้ยกพระคำของพระเจ้าในพระคัมภีร์สดุดีที่บอกว่าที่ยูดาสยืนอยู่นั้นนั้นจะมีคนอื่นมายึดแทนเขานะฮะซึ่งเดี๋ยวจะพูดในบทต่อไปในตอนต่อไปว่าวิธีการเลือกของเขาเลือกยังไงนะครับสิ่งที่สามก็คือกระทำเพื่อจะเป็นจริงตามพระวจนะนอกจากจะจุดยืนอยู่บนพระวจนะชี้แจงให้ทุกคนฟังด้วยพระวจนะอันที่สามกระทำเพื่อให้เป็นจริงตามพระวจนะสังเกตพระคัมภีร์ตรงนี้นะครับเขาทำยังไงครับเขามีบอกว่าเพื่อให้เป็นจริงตามพระคำของพระเจ้าสังเกตว่าเขาเลียนแบบพระเยซูครับเมื่อก่อนเวลาเขาพูดเขาไม่จะพูดแบบนี้ แต่ตอนนี้เขาจะพูดอะไรก็ตามขอให้เป็นจริงตามพระคัมภีร์ว่าอย่างนี้เพราะพระเยซูคริสต์เจ้าเคยใช้แบบนี้ประมาณ ยี่สิบเอ็ด ครั้ง ตอนที่พระองค์ทรงอยู่เนี่ยพระองค์ใช้ ยี่สิบเอ็ด ครั้ง เพื่อเป็นจริงตามพระคัมภีร์เพื่อให้สำเร็จตามนี้ เพื่อให้เป็นจริงตามนี้ ดังนั้นเองเนี่ยเขาก็เลียนแบบพระเยซูคริสต์ผมยกตัวอย่างยอห์นบทที่ สิบห้า ข้อ ยี่สิบห้า บอกว่า ทั้งนี้เพื่อจะเป็นจริงตามที่เขียนไว้ในพระธรรมของเขาที่ว่าเขาเกลียดชังเราโดยไม่มีสาเหตุ พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ทรงยกแต่ละเรื่องขึ้นมา พระองค์ทรงยกจากพระคัมภีร์และบอกว่าเป็นจริงตามพระคัมภีร์แบบนี้ ดังนั้นเองเนี่ยนะครับชีวิตของคนที่ได้เข้าใจพระดำรัสเรื่องราวของพระคัมภีร์ตอนนี้ทำให้เราเข้าใจว่าอันที่หนึ่งครับ เขาจะต้องมีจุดยืนบนพระวจนะ สอง ชี้แจงทุกคนฟังด้วยพระวจนะ อันที่สาม กระทำเพื่อเป็นจริงตามพระวจนะ แล้วคนนั้นก็จะคือคนที่เข้าใจพระดำรัสอย่างแท้จริงพระเจ้าพรครับ